วัดไทยลุมพินี ตรงนี้เป็นป้ายขอเชิญร่วมสร้างวัดพระราชวังกบิลพัสดุ สาขาวัดไทยลุมพินีร่วมฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปี ตอนนี้วัดไทยแผ่ไปทั่วแล้ว นี่ โบสถ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนี่หอระฆัง ยกซะสูงเลย เดี๋ยวจะขึ้นไปดูหน่อย อ๋อเราขึ้นด้านข้างนี่นะ น่าจะเป็นพระอุโบสถนะเนี่ยน่าจะเป็นโบสถ์น่าจะเป็นโบสถ์ มีเสียงก้องแก้งก้องแก้ง นกแก้วที่นี่มาเกาะกิ่งโบสถ์เหมือนกับ นกพิราบที่ประเทศไทย นกแก้วเป็นนกที่เป็นมงคลมาเกาะกิ่งโบสถ์นึกว่า ของปลอมอ๋อของจริงนี่นะบินได้ด้วย น่ารักน่ารัก นี่ไงนกเอ๋ยนกแก้ว ที่นี่เป็น ยังไม่ได้ลงสีมา